ตอบคุณโจวิไลลักษณ์นะครับที่ถามว่า ขอวิธีรักษาจิตใจในการที่จะอยู่ร่วมกับคนปากไว คนชอบพูดแล้วก็ใช้คำแก้ตัวว่า เป็นคนตรง เราจะทำยังไง หนีได้หนีเลยครับนะครับ อึดอัดหนีเลยรักษาจิตใจไว้นะครับ มีหลายไฟล์เลยนะในเรื่องของการที่ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องเอาจิตใจไปทนกับ คำคนเนี่ยนะครับที่ผมพูดไว้ใน YouTube นี่เยอะมากเลยนะครับไปลองฟังดูนะ เราตัดสิ่งเร้าก่อนเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ถ้าตัดสิ่งเร้าก่อนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหัวหน้าเราบ้างหนีจากโรงเรียนเดียวกันไม่ได้ห้องทำงานเดียวกันไม่ได้ต้องอยู่กันอย่างเงี้ย เป็นสามีบ้างนะครับเป็นพ่อเป็นแม่บ้าง ถ้าทำหนีออกไปแบบนั้นไม่ได้ ก็ทนเกิดมาแล้วเนี่ยต้องมาอยู่ร่วมกันกรรมมันส่งมานะครับอดทนให้ได้ ทนแล้วจิตใจยังแตกร้าวก็ชิ่งบ้างอย่าทำงานกลุ่มร่วมด้วยนะครับ เอาออกจากบ้านไปเที่ยวบ้างนะครับหรือว่าหลีกเลี่ยงการปะทะเรียกว่าชิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าชิ่งแล้วมันไม่ work นะครับยังไงมันก็ต้องเจออยู่แสดงว่ามันเป็นธรรมะระดับตอนนี้นะครับที่เราจะต้อง เอามาวิปัสสนาหาโทษหาภัยหาเวรจากความรู้สึกทุกข์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องผันเป็นกฎเกณฑ์เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในการสอนตัวเองให้ได้นะครับคุณโจ ผมมองว่า มันเป็นปัญหาที่ทุกคนเจอนะ อย่าว่าแต่ใน บ้านในที่ทำงานใน Facebook นี่เหมือนกันนะครับ แล้ววลียอดนิยมก็คือคนก็จะอ้างว่าเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ เราอาจจะเป็นคนพูดไม่หวานแต่จิตใจดีงามซึ่งจริงๆถามว่ามีแบบนั้นได้ไหมก็มีแบบนั้นได้นะครับผมก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ของเมื่อคืนหัวค่ำนี่ว่าให้พูดนะครับให้ตรงกับที่เราคิดจะมีพลัง แต่จงจำไว้อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนนะ ท่านสอนสัมมาวาจาไปฟังเรื่องสัมมาวาจานะครับ ไม่ส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบพูดเท็จไม่พอ ต้องพูดให้เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ที่ถูกกาลเทศะก่อสามัคคีเป็นปิยวาจาอ่อนโยน อิงอรรถอิงธรรมอิงเหตุอิงผลเห็นไหมครับเกณฑ์สอบของพระเจ้าท่านให้พูดที่ ถูกกาลเทศะผู้ที่รักษาน้ำใจคนอื่นเป็นปิยวาจาอ่อนหวานนะครับรักษาสามัคคีนะครับให้ถูกกาลเทศะ ดังนั้นไม่ใช่ว่าเรื่องของพูดตรงไม่ตรง พระพุทธเจ้าในพูดตรงมากนั่นแหละแต่มีคนเคยมาถามท่านว่าที่เชตวันว่า เอาระบำมาฟ้อนให้พระพุทธเจ้าดูเนี่ย เป็นบุญมากใช่ไหมท่านก็กลัวเขาเสียใจที่จะตอบว่าเป็นบาปท่านนิ่งนะครับ ถามอยู่3 ครั้ง ครั้งที่4ท่านถึงบอกว่าอย่าถามตถาคตเลย สิ่งที่โยมเอามาถวายเนี่ยเป็นเหตุแห่งโยมไปที่นรกชื่อว่าปหาสะเห็นไหมครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยจะพูดคำออกมาให้เขาไม่สบายใจเนี่ยพระพุทธเจ้ายังเลี่ยงที่จะไม่พูดนะนิ่งเอาจนกระทั่งนะครับ ทั้งที่มันเป็นความจริงนะแต่ที่จะทำให้เขาไม่สบายใจเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ตรัสเลยนะครับอดทนเอาจริงๆนะครับจนเขาถามครั้งแล้วครั้งเล่านะท่านถึงได้บอก แล้วก็บอกอย่างถนอมน้ำใจด้วยนะครับ ฉะนั้นใครก็ตามที่อ้างว่าตัวเองเป็นตรงไปตรงมาแล้วจะทำให้ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นเนี่ยผมเนี่ยบอกเลยนะว่าผมไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าคุณโจนะครับอันนี้ว่าไปที่เพื่อนของคุณโจ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ยินนะครับ ถ้าคุณจะตรงไปตรงมาใครก็ตามที่พูดว่าตัวเองตรงไปตรงมาจะต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ประชดประชันเยาะเย้ยถากถางของคนอื่นเขา ความตรงไปตรงมานั้นจึงจะถูกต้องและเลือกดูกาลเทศะ กรรมมันถึงจะไม่มีนะครับเอาพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง ฉะนั้นคุณโจครับ หนีได้หนีเลยอย่าไปร่วมด้วยอย่าไปอยู่ใกล้นะครับดูดพลังงานเรานะครับ ถ้าหนีไม่ได้ก็ ทน ในขณะที่ทนบริกรรมเอาจิตไปอย่างอื่น ถ้าเจอคนคนนี้พูดเนี่ยสั่งตัวเองไว้ว่าหูไม่รับหูไม่ฟังไม่สนใจครับมุ่งมั่นที่งาน แล้วก็แผ่เมตตาให้เขานะครับกลับมาบ้านก็แผ่เมตตาขอให้เขาเป็นสุขขอให้เขาอย่าได้มีความทุกข์ ขอให้เขามีวาจาที่ประเสริฐวาจาที่เป็นประโยชน์วาจาที่เห็นใจผู้คน ขอให้เขามีความสงบของจิตเพราะจิตเขาสงบวาจาเขาจะสงบไปด้วย จริงๆ ถ้าเราฝึกจิตใจของเราจนสงบเนี่ย วาจาเราจะสงบ จากที่เราเป็นคนพูดเร็วๆรัวๆไม่เป็นจังหวะถ้อยคำฟุ้งซ่านง่าย แต่พอจิตใจเราสงบคำพูดเรามันจะเป็นระเบียบเป็นแบบแผนมากขึ้น ผมเองไม่เคยมีสคริปต์นะ เมื่อก่อนจะบรรยายจะร่างสคริปต์เอาไว้ตอบคำถามพวกเราเนี่ยผมไม่เคยทำสคริปต์เลย คุณถามเสร็จปั๊บผมมีเวลาผมหยิบมากดพูดแล้วก็พูดเดี๋ยวนั้น เพราะฉะนั้น มันจะออกมาเป็นระเบียบ มันจะออกมาตรงกับใจของคนมันจะออกมาเป็นเหตุเป็นผลของมัน ถ้าจิตใจของมันสงบก็แผ่เมตตาให้เขาครับให้เขาจิตใจสงบ ให้เขามีสัมมาวาจา เราอยากได้อะไรที่มันดีๆกับเราเราแผ่ให้เขาทั้งหมดนั่นแหละนะครับให้เขามีความสุขให้เขามีความเจริญว่าไปได้หมดเลยนะครับอดทนอดทนและอดทน ชิ่งบ้างนะครับ ทำสัก7 วันดูซินะครับบางทีเขาอาจจะดีขึ้นนะยังไงมันก็หนีจากกันไม่ได้แต่ถ้าหนีจากกันได้หนีเลยบล็อกกันได้บล็อกเลย รักษาจิตใจของตัวเองไว้ให้มากที่สุดอย่าให้แตกร้าวนะครับ กิเลสเราเนี่ยเรายังพยายามละพยายามล้างพยายามชำระมัน ภาษาอะไรกับกิเลสคนอื่นล่ะเราจะมาแบกเอาไว้ให้มันหนักทำไมนะครับแต่มันหนีได้หนีเลย Facebook Line เลย บล็อกได้บล็อกเลยเอาทำไมสอนแบบนี้พระพุทธเจ้าสอนครับให้ออกจากคนพาลท่านบอกอย่างนั้น ข้อแรกเลยในมงคลชีวิต นะครับท่านบอกอย่าซ่องเสพคนพาลให้หากัลยาณมิตรให้เจอ สำรวมอายตนะอย่าไปฟังถ้าฟังแล้วมันเจ็บปวดอย่าได้ยินดีกว่าอย่าได้รู้ดีกว่านะ